วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สวัสดีครับจับชีพจรโลกเย็นวันนี้วันพฤหัส ที่ สาม ตุลาคม ในช่วงนี้มีการตระเตรียมสำหรับงานสัปดาห์หนังสือที่คึกคักอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในเครือเนชั่นเราทุกครั้งปีละสองครั้งนี่เราก็จะถือว่าเป็นมหกรรมหนังสือที่จะเสนอหนังสือดีๆหนังสือทั้งเด็กเยาวชนผู้ใหญ่นักธุรกิจ นักวิชาการนี่มีครบถ้วนครับแต่ว่าปีนี้มีหนังสือเล่มพิเศษที่ผมอยากจะแนะนำเป็นพิเศษสำหรับคนที่ทันสมัยที่อยู่ใน Facebook ซึ่ง น่าแปลกมากนะครับผมไปสอนหนังสือ เด็กมหาวิทยาลัยนะคุณเทพชัย
ครับ
ผมเข้าไปในห้องอย่างเช่นผมไปโรงเรียนมัธยมที่ลำปาง สามสี่ แห่งเมื่อเดือนที่แล้ว คำถามแรกผมถามว่ามีใครไม่อยู่ใน Facebook บ้างไหมนี่เด็กม.ปลายนะ
ครับ
ไม่มีใครยกมือเลยอ่ะทุกคนอยู่ใน Facebook หมดเลย วันนี้ผมจึงต้องชวน คุณต่อบุญพวกมหากรรมการอำนวยการของบริษัท ไนน์ ซึ่งกำลังผลิตหนังสือเล่มที่ผมคิดว่าสำหรับคน Facebook คนทันสมัยเนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับคุณต่อบุญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยครับ
คุณต่อบุญหนังสือที่เขียนถึงมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยคนก่อตั้งและก็เจ้าของ Facebook เนี่ยมีน้อยมากนะครับมีหนังกับหนังสือเล่มที่ออกมาแต่ก็ดูเหมือนว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็บอกไม่ชื่นชมเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่สะท้อนความเป็นจริง
ครับ
แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยที่เครือเนชั่นเตรียมจะปล่อยออกมาครั้งสำคัญในงาน Book Fair เนี่ย มันน่าสนใจน่าตื่นเต้นกว่าขนาดไหนครับ
เอ่อ จริงๆเราไปคำหามานะฮะเรื่องประวัติของมาร์ค
ครับ
ซักเกอร์เบิร์กแล้วเราไปเจอเคล็ดลับอะไรหลายๆอย่างซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากแล้วว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยกำลังจะถ่ายทอดออกไป
อืม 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 อืม
ว่าประเด็นที่เราเห็นคือหนุ่มคนหนึ่งนะฮะอายุยี่สิบเก้า
ครับ
ปีนะวันนี้
อืม
แต่สามารถทำบริษัทที่สามารถสร้างความเติบโตได้เป็น แสนแสนล้านเหรียญในตัวของบริษัทมันเองนะฮะ
อืม อืม
เราก็เฝ้าและตั้งคำถามว่าเขามีแนวคิดในการทำธุรกิจอย่างไร
อืม
เคล็ดลับยังไง
ใช่ใช่
ฮะว่า เด็กอายุหนุ่มสามสิบไม่ถึงสามสิบปีแต่สามารถสร้างบริษัทได้ใหญ่ขนาดนั้น
ครับ อืม
เราก็พยายามจะค้นหาคำตอบแล้วก็บังเอิญไปเจอหนังสือเล่มนี้ที่ดีมาก
หนังสือเล่มนี้ใครเขียนน่ะ
เอ่อชื่อ
คนที่ คนที่เขียนนี่เขาต้องไปค้นคว้าเรื่องชีวิตของมาร์ค
ฮะ
ซักเกอร์เบิร์กพอสมควรนะครับ
ครับก็เป็น นักเขียนที่มาจากทำงานที่ Intel นะฮะชื่อ
อืม
อาเคเทอรีนา วอลเตอร์
อืม อืมหนังสือชื่ออะไรครับเล่มนี้
หนังสือนี้ที่ชื่อ Think Like Zuck
ซักทำไมเขาเรียกซักไม่เรียกมาร์ค
ก็ซักนี่มาจาก
ซักเกอร์เบิร์ก
นามสกุลเขาคือซักเกอร์เบิร์ก
ซักเกอร์เบิร์ก
ทำไมไม่มาร์คทำไมซักออกมาต้องเพราะมาร์คมันชื่อง่ายเกินไป
อาจจะ ใช่อาจจะอาจจะเลือกคำว่าซักก็ได้นะครับ
ใช่ครับก็ในในหมู่วนก็คงเป็นคำพูดที่มันรู้สึกว่ามันวัยรุ่นแล้วก็มันจำได้
อ่า
อืม
ง่าย
อืม
อันนี้หนังสือเล่มนี้มันมีความน่าสนใจว่ามันไม่ได้บอกแค่เรื่องราวของมาร์กอย่างเดียวแต่มันบอกแนวคิดในการทำธุรกิจ
ครับ อืม ครับ
ว่าทำไมเขาถึงสามารถนำพาบริษัทมาได้ถึงไกลขนาดนี้
อืม อืม
แล้วก็เนื้อหาที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเขามีหลักแนวคิดที่สั้นมากง่ายมาก เขาบอกว่าที่เขามาได้ถึงวันนี้เนี่ยเขายึดหลัก
อืม อืม
ห้า พี
ห้า พี คือ
ห้า พี เนี่ย P แรกเขาบอกว่าวิธีการคิดที่ทำบริษัทให้สำเร็จได้เนี่ยเขาบอกมันต้องเริ่มจาก passion
อืม passion
เขาหลงในในธุรกิจของอินเทอร์เน็ต
ต้องลุ่มหลงกับมันเลยนะ
ฮะ
ใช่ใช่
passion เนี่ย
คือทุกวันที่มันหายใจขึ้นมาเนี่ยเป็น
คือทุก ใช่ ทุกอาชีพอะความจริงคำว่า passion เนี่ยภาษาไทยนี่หาคำแปลที่ยาก
เออผมพยายามแปลไม่มีคุณคุณต่อบุญแปลว่าอะไร passion นะ
คือ ก็ผูกพันเออ
เป็นแรงบันดาลใจฮะ
ใช่ ซึ่งมันก็ไม่ได้เออเออ
มันก็ไม่ตรงนะ
ก็ไม่ถึงไม่
ทุ่มเทผมเคยใช้คำว่าทุ่มเท
ทุ่มเท หลงไหล
ทุ่มทุ่มเทผูกพัน
หลงไหล
หลงไหล
หลงไหลเนี่ยนะ
ฮะ
<laughs> ทุ่มเทผูกพันหลงไหลต้องสามคำเลยเหรอ
เออ คือ passion นี่เป็นเป็นตัวผลักที่สำคัญมากที่ทำให้คนทุ่มกับงานแล้ว
อืม
ครับ
ก็ทำยอมทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่จะทำมันสำเร็จไง
ครับ
อืม
แต่ passion ไม่มีแล้วเนี่ยมันทำสังกตายอ่ะมันก็เหมือนกับเป็นหน้าที่ก็ทำไปใช่
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
ไหมอืม
แล้วผมว่าน่าสนใจที่มาร์กเองเนี่ยเขามีความหลงไหลในการ ปะติดปะต่อระหว่างศาสตร์ของความรู้
อืม
เขาเป็นคนที่หลงไหลในเทคโนโลยี
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนที่หลงไหลในสังคมศาสตร์เพราะเขาเชื่อเรื่องของสังคม
อืม
การติดต่อสื่อสาร แล้วก็เขาหลงไปในเรื่องของจิตวิทยาด้วย
อืม อ่
อืม
เขาเอาสามเรื่องเนี้ยเข้ามาผสมผสานกันเป็นแรงขับดันเพื่อเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างให้เอาสามเรื่องนี้มาทำให้โลกมนุษย์เนี่ยมันดีขึ้น
า อืม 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 อืม
นี่คือความหลงไหลเขาที่เริ่มมาจากอันแรก
อืม
อืม
อืมตัว P แรกคือ passion
ครับ
ครับ
พอปีที่สองเขาก็ตั้งคำถามต่อว่าเออคนเราเกิดขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีจุดหมายปลายทางอะไรบางอย่างเขาเลยยึดไอ้คำว่า
อืม
purpose เนี่ยมาเป็นตัวที่สองว่า
อืม เป้าหมาย
เป้าหมายว่าเขาตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่เขาหลงไหลในสิ่งที่เขาว่าสามศาสตร์นั้นน่ะ
อืม
เขาจะขับเคลื่อนยังไงในการที่จะทำให้สิ่งนี้มันกลับมาเป็นสิ่งดีๆให้กับ
อืม
ผู้บริโภค
อืมอืม
งั้นเขาก็เลยตั้งขึ้นมาว่าเขาตั้งจะมีไอ้ไอ้จุดหรือ destination ว่าการจะเปลี่ยนโลกหรือการจะทำอะไรที่มันดีๆเนี่ยมันต้องต้องยิ่งใหญ่
อืม
ใช่ครับคือมีความลุ่มหลงมีความทุ่มเทแล้ว
อืม
ครับ
มันก็ต้องลุ่มหลงและทุ่มเทอย่างมีเป้าหมายนะใช่ไหม
อืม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 ใช่
ใช่เพราะเพราะเพราะถ้าไม่มีมันขับเคลื่อนเอ่อไม่
ใช่
ถูกต้อง
อืม
ไม่ไม่ได้อย่างที่
คือหมายความว่าคุณลุ่มหลงอย่างเดียวมันก็เหมือนคนที่ไปติดเกมอะนะคือ
ใช่เคยอยู่
คือลุ่มหลงอย่างเดียวแต่ไม่มีเป้าหมาย
ใช่อยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนนะทุ่มเทมากเลย
แต่ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร
แต่
เพื่ออะไรฮะงั้นใน purpose ของเขาเขาก็เลือกเครื่องมือที่อยากจะกลับมาทำก็คือเขามองเป็นศาสตร์เรื่องของอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตต่างๆเสร็จแล้วพอเขาได้ไอ้ตัว product หรือเรื่องทิศทางที่เขาอยากจะไปแล้วเนี่ยเขาเขาก็คำเข้ามาหาว่าตัวคนเดียวเนี่ยไม่สามารถจะนำพา
อืม
ไปยังจุดหมายปลายทางได้เขาคิดว่า people เนี่ยสำคัญมาก
อืมอืม
อืม
ๆแล้วก็ในหนังสือเขียนไว้ดีมากนะฮะว่า
อืม
แนวทางที่มาร์คเป็นคน ทำให้ธุรกิจสำเร็จเนี่ยเขาจะเลือกคนที่คิดว่าเกรดดีจริงๆ
อืม
เขาจะเลือก
อืม
pick up คนที่คิดว่าเหมาะกับงาน
ครับ
แล้วเก่งเท่านั้น
อืม
อืม
ถ้าใครที่ ไม่เหมาะกับงานและไม่เก่งและไม่มี passion ลุ่มหลงในสิ่งเดียวกันเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในทีมเขาเลย
อืม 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 อืม
ความจริงคล้ายๆกับสตีฟจ็อบส์นะ
ครับ
ใช่ไหมที่ก็สตีฟจ็อบส์
ครับ
อืม
มีทั้ง passion
ใช่
มีทั้ง purpose แล้วก็เป็นคนที่ทนไม่ได้ถ้าคนอยู่รอบข้างนี้ไม่ได้เรื่อง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs>
แล้วเขาเขียนได้ดีนะฮะเขาบอกว่าเขายอมจ่าย
เออ
at any price เลย
เออ
ถ้าเขาคิดว่าคนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะมีจุดหมายปลายทาง
ตรงกัน
ร่วมไปกับเขา
อืมอืม
แล้วก็สามารถที่จะทำในจุดมุ่งหมายมานั้นเนี่ยอย่างเต็มที่ที่สุด
อืม อืม
แล้วผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมผมว่ามันพิสูจน์หลายอย่างว่า
อืม
โลกในอนาคตเนี่ยบางครั้ง asset ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่มันสมองเลย
ใช่
มันอยู่ที่ซอฟต์แวร์
ใช่
ฮะ
อยู่ที่คนอยู่ที่ซอฟต์แวร์
ฮะเพราะว่าถ้าคนมันไม่สามารถจะขับเคลื่อนในไอ
ครับ
goal ที่ไปได้หรือไม่มี passion ร่วมกัน
อืมอืม
โอกาสจะได้สิ่งใหญ่ ๆ ให้เกิดขึ้นเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
แล้วผมคิดว่าเขาเขียนไว้ดีมากแล้วเขาบอกว่า
อืมตัวต้อง ห้า พี นี่คือ passion
ฮะ Purpose purpose
purpose people
people อันนี้มาตัวที่ สี่ ที่ผมคิดว่าตัวหนึ่งที่เขาก็พูดได้ดีมากเขาบอกวันนี้เนี่ย Facebook มาไม่ไกลถึงขนาดนี้ถ้า Product ไม่แข็งแรง
อืม
อืมอืม
ตั้งแต่ที่
product ตรง product ใช่ไหมอืม
ก็คือ product อืม
ใช่ครับ ตัวที่ สี่ คือ Product เขาบอกตั้งแต่ที่เขาเริ่มทำมาเนี่ยเอ่อ
อืม
money จะตามมาทีหลัง เขาเริ่มจาก Product ให้
อืม อืม
strong ที่สุดก่อน
อืม
เพราะเขาเชื่อว่าถ้า Product ดี
อืม
วันหนึ่ง money จะตามมาเอง
อืม
แล้วแล้วก็เขาก็พิสูจน์ให้เห็นในหลายช่วงของชีวิตนะฮะว่าหลายครั้งที่เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่มัน
อืม อืม
รุนแรงเขาก็ไม่เคยคิดจะขายบริษัทเลย
<laughs>
ทั้งๆที่มีเงินมากองอยู่ข้างหน้าเขาก็
อ่า
ใช่
พยายามจะเน้นที่ Product ให้ให้ strong ที่สุด อันนั้นคือตัวที่ สี่ ที่เขาทำ
ครับ
แล้ว P ตัวสุดท้ายนะ
ปีสุดท้ายเขาบอกว่า partnership เป็นตัวที่ drive เขาได้มาขนาดนี้
อ๋อ
เอ่อ
คือ partner
อืม อืม
คือทำคนเดียวไม่ได้นะมันต้อง
อืม
ครับ
มีหุ้นส่วนมีคนร่วมงานที่ที่ดี
ครับ แล้วเขาโชคดีมากที่เขามี partner อยู่คนหนึ่งที่เป็นเหมือนตัวทายตัวแทนมาคู่กันมาเลยก็คือแซนเบิร์ก
อืมใช่
อืม
ที่เป็นผู้หญิงนะฮะ
ใช่อืม
เชอรี่แซนเบิร์กอันนี้ก็จะเป็นคนที่ทำงานกับเขามาตลอด
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าตัวเขาอ่ะเขาเป็นคนที่เก่งทางด้าน Product แล้วเขามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมาก แต่เขาไม่เก่งทางด้านการบริหาร
อ๋อเออ
การการที่แซนเบิร์กเข้ามาเนี่ยมันทำให้มาช่วยบริหาร
อืมก็ช่วยบริหารให้
คือ partnership แหละความ
ได้ก็เลยกลายเป็นหา
อืม
สำคัญ partnership แหละใช่ไหม
partnership
อืม
อืม
ฮะมันก็เลยทำให้วงกลมทุกตัว ห้า ตัวเนี่ยประกอบกันเข้าทำให้ Facebook มาถึงทุกวันนี้
อืม อืมอืม
อ่า
แต่หนังสือเล่มนี้ชื่อ Think Like Zuck
สักอืมครับ
ครับ
ซึ่งเอ่อบริษัท Nine ที่คุณต่อบุญเป็นกรรมการดำเนินการอยู่นี่ก็แปลออกมาแล้ว
ครับ ครับ
แปลเสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ
เตรียมที่จะวางแผงเตรียมที่จะให้ผู้อ่านจองได้เมื่อไหร่ครับ
วันนี้เรามีเปิดโอกาสให้คนสามารถสั่งออเดอร์เข้ามาได้ก่อน
อืมก่อนวางตลาด
นะครับ ก่อนวางตลาดได้จริง pre-order ได้นะครับแล้ว
ครับ
ไปเปิดตัวที่สัปดาห์หนังสือไหมครับ
ด้วยครับเราก็จะมีเอ่อเอาเนื้อหาสาระมาแล้วก็เชิญคนดังๆมา
อ๋ออืม อืม
พูดจา
โดยแฟนพันธุ์แท้ของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเมืองไทยนี่มีเยอะนะคุณต่อบุญ
ถ่ายทอดประสบการณ์
เราผม
ครับผม
คงแห่กันไปเยอะแน่นะ
อืม อืม
ใช่ครับ
มาร์ค
อืม
ใช่ครับ
ซักเบิร์กนี่เขาเรียนจบที่ฮาร์วาร์ดใช่ไหม
เรียนไม่จบนะฮะ
ไม่จบไม่จบ
อ่ะก็เรียนแต่ก็เรียนฮาร์วาร์ดใช่ไหม
แต่ก็เรียนฮาร์วาร์ดใช่ครับ
อืม
แต่เชื่อไหมเขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผมนะรุ่นกัน
อ๋อครับ
นี่ไม่ใช่พูดเล่นเรื่องจริงนะเพราะตอนที่ปีที่เขาอยู่ฮาร์วาร์ดเนี่ยผมก็อยู่ที่นั่นพอดีไปเรียนด้วย
ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นผมอาจจะอาจจะเดินชนไหล่เขาที่ไหนก็ได้
ชนกัน
แต่ใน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 ภาพยนตร์ที่เราเคยเห็นน่ะที่เขาแต่งตัวใส่เสื้อยืดคอกลมรองเท้าแตะขาสั้นเนี่ยนี่เป็นจริงเลยนะนักเรียนฮาร์วาร์ดเนี่ยเรานึกว่าต้องแหมเป็นผู้ดีใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
เป็นคนแต่งตัวดี
ไม่มีอะ
ไม่มีเลย
โอ้เท้าแตะเดินเหมือนบ้านเราเลย
ครับ
แล้วมาร์คซักเบิร์กก็คงเป็นเป็นหนึ่งในแต่
ก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
แต่เท่านั้นฮะ
ฐานั้นแหละ
เพราะตอนนั้นยังไม่รวยไม่มีใครรู้จักเขา
ครับแต่แต่ถึงตรงนี้เขารวยเขาก็เป็นเหมือนเดิมนะฮะ
ฉะนั้นก็คง
อืม
แต่งตัวเหมือนเดิม
เขาบอกว่า มันนี่จริงๆแล้วความรวยไม่ได้ matter กับเขาความ matter คือเขาทำได้ทำสิ่งบางอย่างที่มันมันยิ่งใหญ่
ใช่ครับแล้วตอนที่ในหนังเนี่ยเห็นเขาเรียนหนักมากตีสองตีสามเนี่ยเรื่องจริงเหมือนกันเพราะว่าที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยก็จะมีหอพักในข้างในเนี่ย
อืม อืม
ตีสองตีสามเดินผ่านนะเปิดไฟอ่านหนังสือกันพวกนี้เวลามันเรียนดีจริงๆแล้วจะมีฉากที่กินเหล้าเมายานี่ก็เหมือนกันเวลาสนุกเนี่ยก็กินเหล้าเมายาเฮฮากันเนี่ยแต่เรียนนี่เรียนจริง
อืม ใช่ ครับ
ครับ
อืม
ครับ
โอ้สอบนี่หนักมาก
ๆใช่
ครับ
โอ้เรียกว่าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยแหละ
ครับ
ที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากเพราะว่าหลังจากหนังสือ Steve Jobs ที่เราแปลภาษาไทยแล้วเนี่ย แล้วก็หนังสือไอน์สไตน์ก็มีเล่มนี้แหละ Think Like Zuck ที่ผมคิดว่าเป็น จุดเด่นของเราเลยที่อยากจะชักชวนให้คนที่เล่น Facebook หรือนักธุรกิจทั่วไปหรือคนที่ต้องการสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตเนี่ยต้องคิดแบบมาร์คซักเคอร์เบิร์กได้ยังไง วางตลาดอย่างราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวหนังสือเล่มละนะฮะสองร้อยหกสิบห้าบาท
อ๋อเป็น Pocket Book
เป็น Pocket Book ฮะแต่วันนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้เล่มหนาอย่าง Steve Jobs นะครับไม่มีปกแข็งนะครับอืม
หาบางกว่า หาสองร้อยกว่าหน้าครับอ่านง่ายกว่าสนุกกว่าเข้าใจได้ง่ายนะครับ
อืม เออ อืม
แล้วก็เราถือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเหมือนเอ่อเปิดตัวเราก็เลย เอ่อมีนำเสนอเสื้อยืดเฉพาะรุ่นพิเศษ Limited Edition นะฮะ
อ๋อ เสื้อยืดรูปมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเหรอ
อ่าเป็น โลโก้ที่เกี่ยวกับ Think Like Zuck นะฮะก็ทำขึ้นมาพิเศษเฉพาะ
อ๋อ
รายการนี้เท่านั้น ถ้าใคร pre-order ตอนนี้เนี่ยเรามีส่วนลดให้
อ๋อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
นะครับ ราคารวมกันก็ สามร้อยหกสิบสอง บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับที่
อ๋อ จองทางไหนครับ
nationbook dot com
Nation Book
dot com
Books หรือ Book
อ่า nationbook ธรรมดาครับไม่ไม่มี
Book ทำไม nation book dot com นะครับ
S ครับผม ครับ
ซึ่งเนี่ยผมก็กำลังอ่านอยู่นะเล่มนี้แล้วผมคิดว่าสนุกไม่แพ้กับเล่ม Steve Jobs ที่ที่ผมเป็นบรรณาธิการเล่มนี้ก็เลยต้องใกล้ชิดหน่อย งานสัปดาห์หนังสือก็มาแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ
ครับ
แต่เครือเนชั่นเราทุกปีก็จะคึกคักมากปีนี้คึกคักเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ครับ เราจัดเต็มเลยฮะเราเตรียมทีมทีมงานนะครับที่น่าสนใจมาก
อ่า อืม
มีบูธเอาหนังสือมาขายตั้งแต่หนังสือใหม่จนหนังสือเก่า
ครับ อืม
ส่วนลดตั้งแต่
อืม
สิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
และหนึ่งในนั้น Mark Zuckerberg หรือว่า Think Like Zuck ก็จะเป็นจุดเด่น
อืม อืม
แล้วนอกจากหนังสือที่เราเข้าไปเนี่ย เราก็จะมีจัดอีเวนต์ด้วย
ครับ
นะครับ มีการมาพูดคุยกัน
อืม อืม
ให้ถามตอบต่างๆ นั้นรูปแบบที่เราจะนำเสนอก็ไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียว
อืม
แต่เป็นรูปของกิจกรรมด้วย
อืม
ครับ
อืมปีนี้ที่ตั้งของบูธของเนชั่นในสัปดาห์หนังสือนี่คงเป็นที่เดิมครับทุกปี
ใช่ครับ
แล้วก็จะมี บูธนี่ใหญ่มากนะครับสำหรับที่จะ
ครับ
ให้แฟนๆหนังสือเนี่ยเข้ามาเยี่ยมเยียน
ครับ
ปีนี้จะมี Book Barista ไหมนักศึกษาที่ เป็นมืออาชีพแนะนำหนังสือ
เตรียมกำลังพลไว้เต็มพร้อมครับตอนนี้เราเตรียม
ครับ
Book Barista Training ฮะพอที่จะตอบทุกคำถาม
ครับ เออ
สำหรับคนที่ต้องการอยากจะรู้ว่าหนังสือไหนเล่มไหนดีหรือไม่ดี
ครับ
มีเครื่องมือเทคโนโลยีพร้อมนะฮะบาริสต้าจะมีแท็บเล็ตเลยครับมาถึงถามปุ๊บ
อืม อ๋อใช่ใช่
เราให้ข้อมูลสั่งซื้อได้ทันที
คือเป็นนักศึกษาของมอเนชั่นที่ฝึกมาเป็นพิเศษครับให้เป็น บาริสต้าบาริสต้าที่คุณเทพชัยไปกินไวน์เนี่ยจะมีไวน์บาริสต้าจำได้นะ
ครับมี coffee barista เหมือนกันกาแฟ
อ่าก็จะ test ให้คุณใช่ไหมก็จะ
ก็คือเป็นคนที่เป็นคนผสมอ่ะไม่ใช่เป็นคนคนขายอย่างเดียวนะ
คนผสมนะ
เป็นคนแนะนำเป็นคนเอ่อ
รู้ว่ารสชาติมันควรจะแค่ไหนพอดีต่าง
ก็จริงๆแล้วบาริสต้าเนี่ยในในในร้านกาแฟ ที่ไม่ใช่กาแฟแบบบ้านเรานะร้านกาแฟที่
ๆอืม
เวลาคนกินกาแฟจริงๆเนี่ยก็แหมมันทุกรสชาติทุกหยดนะมันมีความสำคัญใช่ไหม
ใช่ อย่าง Starbucks มีไหม
ใช่ไหมครับ Starbucks มีก็มี
บาริสต้ามีนะ Coffee
อ่าสตาร์
บาริสต้า
Barista
บัคก็มี
เป็นหัวใจเขาเลย เป็นหัวใจเพราะว่าอย่าลืม
เออ
Starbucks เนี่ย
อืม
ถ้าจำได้มีครั้งหนึ่งต้องปิดร้านทั่วอเมริกาหนึ่งวันเลย เพราะว่าบาริสต้าเกิดผสมกาแฟแล้วมันไม่ได้เรื่อง
ใช่
เพี้ยนไปเนี่ยต้อง เอาบาริสต้าหนึ่งวันมา train ทั่วอเมริกาพร้อมกัน
ปิดปิดทั่วอเมริกาเลยนะผมจำได้เขาปิดหมดเลยแล้วก็บอกว่า
ครับ
train ใหม่หนึ่งวันเต็มเต็ม
ครับ
แล้วตอนแรกเขาบอกเอ๊ะมันทำอย่างนี้มันจะเสียชื่อไหมเนี่ย
อืม
เขาบอกไอ้เจ้าของที่เขียนหนังสือผมอ่านนะก็บอกว่า ไม่มันตรงกันข้ามมันกลับทำให้ลูกค้าเราเห็นว่านี่เราเอาจริงเอาจังกับคุณภาพเรามากนะ
ครับ
บาริสต้ามาเรียนรู้ใหม่วิธีผสมกาแฟ <laughs> ฉะนั้น
ฮะ
book บาริสต้าของเนชั่นในเครือเนชั่นก็จะต้อง
ทำหน้าที่เหมือนกันเลยที่จะตอบคำถามทุกคำถาม
เออ แล้วก็ปรุงรสของหนังสือการอ่านให้มันเข้มข้นเหมาะกับลิ้นของ
ครับ
เอ่อหรือสมองของคนอ่านอืมอืมอืม
ครับ ครับ
ก็เตรียมตัวสำหรับงานบุ๊กแฟร์กันแล้วนะครับตั้งแต่วันที่
สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดตุลาคมครับ
อ่าสิบหก
ครับก็เป็นงานที่อยากให้ให้ทุกคนที่มีโอกาสไปนะครับผมคิดว่าเมืองไทยจำเป็นมากที่ต้องมี <laughs> ซึ่งอาจจะไม่ถูกนักที่ต้องมีเทศกาลเพื่อกระตุ้นให้คนอ่านนะ <laughs> แต่ว่าคนไทยก็อย่างว่านะบางทีมันก็ต้องมีกระแสหน่อยหนึ่ง
ต้องต้องกระตุ้นครับอืมอืม
เด็กๆบางทีเฉยๆถ้าไม่มีงานแบบนี้นะ
ครับ
หรือพ่อแม่ก็อาจจะมีเหตุผลมากขึ้นที่จะพาลูกๆหลานๆเนี่ยไปไปดูหนังสือแล้วก็กระตุ้นให้เกิดมีความอยากอ่านมากขึ้น
อืม จะเป็นภาพที่ผมชื่นใจมากทุกครั้งที่ไปงานสัปดาห์หนังสือแล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเนี่ยเดินซื้อหนังสือ
ครับ
คุณพ่อก็จะแนะนำลูกลูกก็จะชี้ว่าเนี่ยเออชอบเล่มนี้คุณแม่ก็จะมา เชียร์ให้ลูกอ่านเล่มนั้นเล่มนี้ลูกเล่มนี้ก็ต้องอ่านนะต่างๆนานาและ
ใช่
เป็นผมก็กิจกรรมครอบครัวที่สร้างสรรค์ที่สุดและก็มีความสุขทั้งครอบครัวมากที่สุดครับ
และผมว่ามันเป็นโอกาสด้วยนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันเอาหนังสือราคาถูกดีๆเนี่ยมายื่นให้ในช่วงเวลาเทศกาลแบบนี้
อืม ครับ ครับอืมครับคุณตาบุญนะลองบอกอีกทีครับว่าจะจองหนังสือ
ครับ
Think Like Zuck แปลภาษาไทยโดยเครือเนชั่นเนี่ยไปที่ไหนไปจองที่ไหนครับ
ครับไปที่เว็บไซต์นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นบุ๊ค ดอท คอม นะครับ
ครับ
หรือจะโทรศัพท์ก็ได้นะฮะ ถ้าใครมีปากกาจดตอนนี้นะฮะโทรมาที่เบอร์
อืม อืม
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด สาม ห้า ครับ เราจะมีคนรับสายแล้วก็รับออเดอร์ครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด สาม ห้า
ครับ
ครับ
พอดีเวลาวันนี้หมดแล้วครับ พบกันใหม่นะครับ ตอนนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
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 สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย